สวัสดีค่ะ วันนี้มาโม Channel นะคะวันนี้เกม Escape the Playground Obby ทุกคน ใช่ Escape Escape the Playground Obby อันนี้คือรถเราใช่ไหมอ๋อเพลงสดใส แต่ว่ามันขึ้นต้นด้วย Escape นะทุกคน Escape the Playground Obby ก็คือหนีจากสนามเด็กเล่น แล้วก็เป็น Obby ด้วย เย้ เอ้ยแอนิเมชันอะไรจะเยอะเลยขนาดนี้อ้าวนั่นตัวเราเห็นไหม เอ้าเราก็ไม่ได้ขึ้นรถนี่นะรถใคร ฮะ อ้าว วิญญาณขับรถแน่เลย อ๋อ อันนี้แม่เรา อ่า นั่น <laughs> เธอ เธอ อะไรอ่ะ <laughs> ติง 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 ดิง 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 Inside out ฮือ ไม่นานหรอกมั้งเนาะ Checkpoint อ้าว อ๋อ เอาแค่นี้ก็ลงไม่ได้เหรอ อ๋อแล้วเราผิดอะไรแล้วนั่น ร้อย สี่สิบสาม my god หนึ่งสี่สาม คือแพงมาก ตุ๊กตาตัวเดียว ออบบี้มันชิวอะ เดี๋ยวนะ อันนี้อะไร อ๋อ คำพูดจากข้างล่างไม่เป็นไร จะ speed obby ให้ที่สุดนะทุกคน โห ไปทางไหนก่อน เออ อันนี้น่าจะไม่ใช่ เพราะมันน่าจะวน อันนี้ไหม ถ้าอย่างนี้มันก็จะกินเวลาชีวิตมากเลยดิ นี่ไงถูกแล้ว น้อยเส้นมันก็ไม่ได้บางเท่าเส้นอื่นแล้วกัน หมายถึงว่าออบบี้อื่นอะนะ อือหือ อ๋อ โดดชิวไปหน่อย เอ้า ตัวที่เดิมเลยไหมเนี่ย อ่า รอบนี้จะไม่เป็นละ ทุกคนเชื่อสิ โอเค เสียงก็อยู่ในป่า แต่ถ้าแต่ถ้าสนามเนี่ยแล้วมันอยู่ในป่าขนาดนี้ก็คงต้อง ต้องระวังงูระวังอะไรหน่อยไหม หรือว่าจะไม่มีก็ได้ คือเขาให้หาทางที่ถูกใช่ไหม ใช้หน้าจอส่องลงไปว่าถ้าอันไหนมันทะลุก็ไม่ใช่ แต่ถ้าอันไหนมันแบบมันพื้นแข็งๆก็ก็ใช่นะทุกคน เทคนิคนี้ใช้กับ obby ได้เกือบทุก map เลย เพราะว่าเกือบทุก map มันจะต้องมีลูกเล่นแบบนี้ตลอดเลย เมื่อกี้มันเห็นเบคอนตัวนี้ปิว เอ้า ฮะ โอ้โอ้โห คือเหมือนพึ่งบางจุดของตรงนี้ห้ามโดนอะทุกคน เอ้า เกือบล่วง ไม่ถนัด obby แบบนี้อะ อันนี้เรามาเกินครึ่งทางแล้วไหม ถ้าล่วงนี้ร้องไห้เลยนะ <laughs> โอเค zipline ลูกเล่นใหม่ ปกติไม่ค่อยเห็น เพลงชิลมาก เอ้า สะดุ้งด้วยเหมือนกันนะ ที่เราโดดผ่านมาตั้งนานแล้วสุดท้ายก็มาโดนไปปลายแล้วก็แบบมันก็สะดุ้งด้วยเหมือนกันนะเด้อ อ๋อ อ๋อ งงละอ๋ออ๋อ เอ้า เด้งมานอกแบบอีกแล้ว ต้องโดดแบบแล้วอ๋อ คือไปเท้าโดนไม่ได้เลยอันนี้ น่าจะติดอยู่ตรงนี้แหละทุกคน ไม่โกหก โอเค รอดละ รอดตายละ ดีที่เขามี checkpoint ให้เกือบหมดทุกที่อ่ะ อ๋อ อ๋อ โอ้โห เด็กบางคนเขาเล่นไม่ได้นะเธอ หมายถึงว่าที่เด็กกว่านี้เล่นไม่ได้ อืม อันนี้ก็แท่งเล็กเกิน อ้าว อ๋อ ที่ตกมาแล้วไม่ตุยนึกว่าตุย เกือบจะสะดุ้งละ แต่ถ้ามาดูชิวๆนะทุกคน ถ้าเป็นทางแบบนี้ ว้าว นี่มัน Solar System เฮ้ย คือฉันต้องไปทางไหน แย่ละ ทางนั้นไม่น่าใช่ ทางนี้ใช่ไหม ตามเพื่อนไปได้ไหม เอ้ย หรือว่าทางนี้ เพราะว่าป้ายสกิปมาอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ มันวน ตรงนี้ปะ เอ้ย มันจะใช่ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ทุกคนดูก่อน ว่าเป็นสีอะไร ถ้าจะเล่นแบบนี้ตามเรานะ เป็นสีใกล้ๆอยู่ป้ายสกิป ใกล้ๆสีฟ้า แล้วก็ใกล้ๆสีม่วงอะ เหมือนเป็น มันไม่เชิงสีเขียวที่ทางที่เราออกมาเนาะ อันนี้น่าจะเป็นสีเขียว นี่น่าจะเป็นแบบเขียวแบบมะนาว อ่า เราพาเพื่อนเรามาด้วยนะทุกคน <laughs> เพื่อนเขาน่าจะวนมาตั้งนานละ มีเทคนิคทุกคนถ้าเราจำสีไม่ได้เราก็แค่ดู แค่ดูตามกระจกอะ จะดูว่าทางไหนมันวนไหม มันร่วงไหม หรือว่าทางนี้คือไปต่อ ดูได้ง่ายๆเลย ดีใจจังเพื่อนเขาก็ตามเรามาด้วย นี่ไง exit สไลด์เลย ไม่ได้สไลด์อะร่วง เออฮะ ไอ้บอสบอสบอสไฟเหรอนั่น อะไรเนี่ย แล้วทำไมคือต้องเอาแต่ฉัน โอ้ย แค่หยิบมะเขือเทศแล้วก็ยิงใส่มันแค่นั้นเองทุกคน แล้วก็โดด เหมือนมีแค่ท่าโจมตีเดียวซะด้วยใช่ไหม มันลดทีละยี่สิบห้า โอ้ ชนะแล้ว เร็วมาก ก็คือท่าเดียวของมันก็คือการที่กระโดด เออแต่คอยที่นี่ต้องกลับมาได้ โอ้ แม่เป็นคนชอบ Inside Out เหรอครับเนี่ย Oh my god Oh my god Oh my god เล่นกับแม่ด้วย อืม นั่น เกมก็มีแค่นี้แหละ ท่าโจมตีของมันท่าเดียวก็คือการกระโดดแล้วมันจะมีเส้นให้เรากระโดดข้ามก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม MaMo Channel นะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ